Give it to me like.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอกับพลอยใส NR Super Car นะคะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่อง YouTube พลอยใสนะคะ Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้พลอยใสด้วยนะคะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับรถเก๋งซีดานทรงสปอร์ตสวยๆอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถปีใหม่แถมผ่อนไม่แพงแล้วก็ที่สำคัญฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ลูกค้าได้รถปีใหม่ ได้รถบ้านแท้นะคะ สภาพเดิมๆเลย เดี๋ยววันนี้พลอยใสจะพาไปดูนะคะ กับตัวนี้เลยเป็น Toyota Yaris 1.2 ตัว J นะคะ เป็น Yaris Ativ นะคะ ทรงสปอร์ตสีเทาสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ดูแลรักษาค่อนข้างง่ายแล้วก็เนี่ยประหยัดน้ำมันมาก เพราะว่าเป็นเครื่อง 1,200 นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถบ้านมือสองนะคะ วันนี้ถ้าเข้ามาซื้อกับพลอยใสแล้วนะคะ รับไปเลยนะคะ โปรขับฟรี 60 วัน ช่วยผ่อนให้นานสูงสุด 1 ปี และที่สำคัญออกรถไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เราฟรีให้หมดเลย เดือนนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจรถมือสองสามารถโทรเข้ามาหาพลอยใสได้เลยที่เบอร์ 081-156-4065 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดรอบคันพร้อม ๆ กันเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยแล้วกัน ตัวยาริสตัวนี้นะคะโฉมหน้าของน้องเนี่ยจะเป็นกระจังหน้านะคะ สีดำแบบนี้เลยตรงกลาง แล้วก็ตัดด้วยในส่วนของโลโก้นะคะ ที่เป็นตัวโครเมียม คันนี้นะคะนี่รอบข้างลูกค้าสังเกตได้เลยไฟหน้านะคะ ได้มาเป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ ไฟหน้า multi-reflector สภาพหลอดไฟดูได้เลย ไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกันสวยๆแบบนี้เลย กันชนด้านล่างออกแบบมาใหม่นะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมตัวระบายความร้อนนะคะ สีดำสภาพสวยๆเลยนะคะ ฝากระโปรงหน้าเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยแตกงานะคะ อาจจะมีรอยสะเก็ดหินบ้างนิดหน่อยนะคะ เราก็อาจจะขัดให้เนาะที่เหลือเป็นรอยฝุ่นรอยอะไร แล้วก็มาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ พลอยใสรับประกันให้เลยว่าตัวรถของเรานะคะ จะไม่มีรถพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นของเดิมๆเลยนะลูกค้าซูมมาใกล้ๆ เดี๋ยวดูได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็จะได้เป็นในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะคะ ของแท้ตรงรุ่นตาโลโก้โตโยต้าชัดเจน คันนี้นะคะได้เป็นยางดันลอปด้วยนะคะ ได้ยางดันลอปปี 2019 ใช้งานได้อีกประมาณ 2-3 ปียาวๆเลย ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ สะพานยางเนี่ยแน่น ๆ ขึ้นมาด้านข้างเลยนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ในส่วนของด้านแก้มตัวรถ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เป็นตัว J นะคะ เป็นตัวเริ่มต้น คันนี้ติดตั้งในส่วนของคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ เป็นของ Yaris Ativ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ ติดให้รอบคันพร้อมติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว ผิวพรรณด้านข้างของน้องเนี่ยไม่มีรอยลักยิ้มไม่มีรอยแก้มบุ๋มเลยนะคะ สภาพดีๆ สวยๆเลย มาต่อกันที่ด้านท้ายนะคะ คันนี้ด้านท้ายนะคะ จะได้ในส่วนของตัวไฟท้าย Daylight นะคะ สวยมากๆ ทรงปีกนกสวยๆ เหมือนนางฟ้าเลยนะคะ ถ้าเรียกชื่อหนึ่งเนาะ ไฟทับทิมตกแต่งด้านล่างโลโก้ แล้วก็กล้องถอยติดตั้งมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ว่าเขามีออปชันอะไรมาให้บ้างเนาะนี่ปึ๊บเปิดมานะคะ คันนี้มาพร้อมกับตัวพวงมาลัย 3 ก้านนะคะ แล้วก็หน้าจอคอนโซลด้านในใหม่สะอาดนะคะ เป็นสีดำทั้งหมดเลย ระบบ central lock เบาะผ้าสีดำนะคะ สวยๆห่อพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยคันนี้ พื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคะ แล้วก็ดูด้านหลังกัน นี่ พื้นที่นะคะนั่งสบายนะคะ ทรงนี้นะคะสามารถ ขับออกต่างจังหวัดได้สบายๆเลยนี่พลอยใสนั่งให้ดูนะคะ กว้างมากๆ แล้วก็นั่งสบายมาก คือถ้าใครออกต่างจังหวัดเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน ไปดูพื้นที่เก็บของกันนะคะ พื้นที่ด้านหลังนะคะเขาให้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ความกว้างความสูงต่างๆนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าด้านล่างมีไหมชุดอะไร เพราะว่าส่วนใหญ่รถปี 2018 ขึ้นไปจะไม่ค่อยมีอ่ะจะได้เป็นในส่วนของตัว ปรับตัวเป่าลมแทนนะคะ ตัวนี้จะไม่มีในส่วนของตัวล้ออะไหล่แล้วนะคะ เป็นรถปีใหม่จะไม่ได้ผลิตมาจะไม่ได้ทำมาให้เนาะส่วนฝากระโปรงท้ายนะคะแท้เดิมโรงงานลูกค้าดูได้เลยรอยเม็ดอาร์คนะคะ สวยๆ หัวน็อตไม่มีการไขไม่มีการงัดแงะใด ๆ ทั้งสิ้น สภาพดีๆ แบบนี้เลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าจุกๆนะคะ ใครที่มองหายาริสเอทีฟทรงสปอร์ตนะคะ ใครที่อยากได้รถสวยสภาพดีราคาถูกนะคะ คันนี้เนี่ยผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 8,000 รายได้นะคะ 18,000 บาทขึ้นไป สามารถเช่าซื้อได้เลยคนเดียวไม่ต้องค้ำนะคะ ในราคา 449,000 บาทนะคะ 449,000 นะคะ ได้รถปี 2019 ได้รถสภาพสวยสภาพดีไมล์น้อยนะคะ ราคาดีราคาถูก ใครที่สนใจนะคะ คันนี้นะคะจำไว้เลยนะคะ สีเทาเอทีฟทรงสปอร์ต ติดต่อมาหาพลอยใสได้เลยที่เบอร์ 0811564065 นะคะ เดี๋ยวพลอยใสจะมาไลฟ์ให้จะมา เอามาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้ามีคันไหนใหม่ ๆ เข้ามาน่าสนใจ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูแน่นอน อย่าลืมนะ เดือนนี้มีโปรโมชั่นรออยู่นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครจะเข้ามาก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ บริษัท NR Supercar ตั้งอยู่ที่ถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่นะคะ ถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่เปิด 9 โมงเช้าปิด 6 โมงเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พลอยใสต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ